What do we want? When do we want it? When do we want it?
กลุ่มพันธมิตรชานมหรือ The Milk Tea Alliance Los Angeles กลุ่มเคลื่อนไหวร่วมทางประชาธิปไตยระหว่างฮ่องกง ไต้หวัน ไทย และพม่าแห่งนครลอสแอนเจลิส รวมตัวจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการปะทะหรือการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในแต่ละชาติ ที่บริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟใต้ดินบนถนนฮอลลีวูดในย่านไทยทาวน์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรายังอยู่ในธีมเดือนตุลานะคะ แล้วพอทางกลุ่มคนไทยเนี่ยเสนอไปที่ Milk Tea Alliance ทุกคนเขาก็บอกว่าเอาสิ เพราะว่าในแต่ละประเทศมันก็มีเรื่องที่เขาอยากจะรำลึกกันหมดเลย เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการใช้ความรุนแรงของรัฐเหมือนกันหมด ดังนั้นก็เลยแทนที่จะเป็นการ จัดเพื่อรำลึกการใช้ความรุนแรงรำลึกคนที่เสียชีวิตจากการใช้ความรุนแรงของรัฐในประเทศไทยอย่างเดียว ก็กลายเป็นจัด รำลึกสำหรับทุกคนเลยสำหรับทุกๆประเทศทั้ง 4 ประเทศที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน
กลุ่มพันธมิตรชานมของนครลอสแอนเจลิสใช้โอกาสในการจัดกิจกรรมในช่วงเดือนตุลาคม เน้นย้ำถึงการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ในไทย บอกเล่าประวัติศาสตร์และประสบการณ์ผ่านภาพเหตุการณ์และวิดีโอสารคดีแห่งความสูญเสีย เชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ไต้หวัน 228 ศพ เหตุการณ์ความสูญเสียจากการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเหตุการณ์รัฐประหารในเมียนมาในปีนี้ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากการถูกปราบปรามจากทหารพม่าจำนวนมาก
ธีมหรือว่าไอ้ตัวไฮไลท์หลักๆมันก็คือการจุดเทียน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเองก็อยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยรู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศทั้ง 4 ประเทศ เพราะว่าทุกคนก็คงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศตัวเองอยู่แล้ว แต่จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศอื่นๆเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยมีการตั้งนิทรรศการเล็กๆว่า แต่ละประเทศเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีรูป จากแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการฉาย วิดีโอที่เกี่ยวกับประเทศไทย เพราะว่าวันนี้เนี่ย ทั้ง3ประเทศก็คือฮ่องกงไต้หวันพม่า น่ารักกันมากก็คือพยายามจะดันให้ไทยเป็นไฮไลท์ของวันนี้ เนื่องจากว่ามันจัดในเดือนตุลาคมที่ตรงกับการรำลึกในประเทศไทยพอดี 6 ตุลา
กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ของการร่วมกันเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในนาม The Milk Tea Alliance ที่มีกลุ่มตัวแทนแต่ละเชื้อชาติ ซึ่งมีจุดยืนร่วมกัน ใช้โอกาสนี้ออกมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อมุ่งหวังให้การรณรงค์ในครั้งนี้ได้รับความสนใจมากขึ้นในประชาคมโลก
Yeah, this is an awareness campaign for the people who doesn't know, people who are forgetting, and then people, what I would say, people who Lack of democracy and human rights educations.
Here in Los Angeles, the organizations that are interested in the democracy movement in our respective places decided to come together and form the Milk Tea Alliance Los Angeles. And therefore, Hong Kong Forum was one of them. Well, we're just starting. So we had one action in front of the LA City Hall in May. And then now this is our second action. And so we plan to have more actions in the future and bring the issue in Asia to different communities in LA.
I think this event is great. It's very inspiring. And I heard the members from Thai, from community, members from Burmese community in Hong Kong share their experiences, share their past tragedy. Hopefully, people can continue to follow us and then learn from the lesson and help prevent tyranny from ever happening again.
การจัดนิทรรศการและกิจกรรมได้รับความสนใจจากชาวอเมริกันในนครลอสแอนเจลิสที่สัญจรไปมาในย่านไทยทาวน์เข้ามาสอบถามรวมทั้งอ่านและศึกษาป้ายข้อความ และที่มาของการตั้งกลุ่ม The Milk Tea Alliance Los Angeles ที่มุ่งเน้นการเคลื่อนไหวร่วมทางประชาธิปไตยจากสมาชิกเชื้อชาติต่างๆ ที่อาศัยในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ